ไม่ตอนที่ตอนที่อยู่ในนั้นพี่อ๋องมีคุยว่าไอ้อาวุธชนิดเนี้ยที่ในลักษณะของมันที่มีความแบบเป็นความยาวอันเนี้ยมันใช้บนหลังม้าหรือรถม้าอะไรนะ
อ๋อ คือเกอเนี่ยมันเป็นอาวุธที่มีดีไซน์แปลกอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าไม่พบในอารยธรรมอื่น คือปกติคนเนี่ยถ้าจะใช้ขวานใช้มีดอะลักษณะมันก็จะเป็นคล้ายๆกันหลายๆอารยธรรม
อืม ครับ
มีดของอารยธรรมกรีกของจีนของอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นมีด ขวานก็จะเป็นขวานใช่ไหม
อ่าครับ
ปรากฏว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นรูปร่างแปลกประหลาดซึ่งไม่พบในอารยธรรมอื่น แต่
อืม
ไออาวุธชนิดนี้เขาเคยวิเคราะห์กันมาว่ามันเหมาะสำหรับการใช้บนรถม้า เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นคล้ายๆเป็นเคียวอยู่ปลาย ด้ามยาวๆเนี่ยมันเวลาแล่นรถม้าไปด้วยความเร็วเนี่ยมันสามารถที่จะเกี่ยวหรือเฉือนคนที่อยู่รอบข้างได้โดยง่าย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหอกเป็น ทวนเนี่ยมันจะเป็นจุดอ่ามันจะเป็นจุดเดียว
จุดทำลายจุดจุดจุด damage มันน้อย
ใช่ไหมเอออันนี้มันแบบกวาดไปอ่ะ
เออ
เหมือนกวาดเกี่ยวข้าวอย่างเงี้ยแล้วตัดไปได้
ถามพี่อ๋องนิดนึงไอ้อาวุธชนิดเนี้ยมันควรจะมีความยาวลักษณะประมาณไหนเมื่อกี้เราเห็นแต่หัว
โอ้ถ้าเป็นสมมติสมัยจินซีฮ่องเต้ในสุสานจินซีฮ่องเต้ความยาวก็ สองถึงสาม เมตร แต่ว่าเขาจะ
สองสามเมตร
ใช่ความยาวก็จะ สองถึงสาม เมตรเลย แล้วก็เขาจะมีกำหนดไว้นะจำไม่ได้ว่าในบันทึกเป็นยังไง แต่ว่ามันจะห้ามยาวเกินสามเท่าของตัวคนอะไรเงี้ยก็คือประมาณว่าอย่างน้อยสุดคือไม่เกินห้าเมตรครึ่งแน่ๆแต่ว่าให้น้อยกว่านั้น
อืม
แต่อาวุธชนิดนี้เวลาอาวุธยาวเนี่ยนะครับมันสัมพันธ์กับเวลาการรบคือการรบที่มันเป็นกระบวนทัพเนี่ยมันถึงจะใช้อาวุธยาวกัน
อืม
แต่ถ้าเป็นการรบแบบเขาเรียกว่า
กระบวนทัพแปลว่ามีการ
กระบวนทัพอะไรตั้งทัพ แล้วก็ต้องลุยกันไปเป็นก้าวก้าวเข้าแถวให้มันเรียบร้อยเนี่ยไอ้พวกนี้จะใช้อาวุธยาว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอาวุธสั้นเนี่ยพวกนั้นจะเป็นแบบปะทะกันซึ่งหน้าแล้วก็แบบกระจัดกระจายกันอย่างนั้นอะไรเงี้ยมันก็วิเคราะห์ได้ว่ารูปแบบของการรบสมัยนั้นเป็นยังไง
อืม อ่าอ่าอ่า